ตกใจเลย ครับผมกราบขอบพระคุณมากเลย ขอบคุณทีมงาน ศิษย์เจ้าแม่กวนอิมและทุกๆคณะครับผมขอบคุณครับเฮียให้โชคดี ครับขอบคุณซอด้วย โชคดีโชคดีครับร่ำรวย อุตส่าห์เดินทางมา ถ่ายรูปกับน้องแวว จากพระ แห่ง นี่ครับ กูก็บอกมึงแล้วไปก่อนไปก่อน ครับผมขอบพระคุณเพียงโกวิทดอนเมือง นะกราบขอบคุณครับขอให้ซ้อเดินทางปลอดภัยครับ กับรถ ใจเย็นๆ เอาขยายค่าย ก็ช่วยกันครับ ขอบคุณกระแสไฟ แสงสว่างจากทีมงาน เรือทองอินเตอร์ครับ แล้วก็ช่วยกันครับดูแล อ๋อ เรากำลังชมศิษย์เทวธรรมครับเป็นคณะแรกระวังลมสักนิดหนึ่ง ช่วยกันดูฮะ นะกราบขอบคุณทุกคณะครับ ดูด้วยนะครับยังไงหาผ้าเช็ดโต๊ะด้วยครับพ่อแพร ขอบคุณอาจารย์พลลูกตนบุรีด้วยครับเมตตา มาร่วมในการบุญครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์ ไม่เป็นไรระวังมันเลื่อนนิดนึง โดดไปเช็ดไปนะทีมงานพ่อแพรนะรู้อยู่ ตอนนี้รู้สึกโต๊ะไอ้นูนบังกูแล้วล่ะ มึงหาเก้าอี้เลยนะ ขยับกูก็เปียกเลยกูอยู่ในรถ <laughs> เอาตรงนู้นเนี่ยอาจารย์ด้านในนะ เอาสะดวกเลยนะ เอาไป ถอยตรงไปยาวๆนู่น ในนักโครงการเนี่ย VIP อยู่ในด้วย ขออภัยครับขวัญใจมหาชนสิทธิ์เจ้าพ่อเจียวสีเอี้ยขอให้ขยับรถหน่อย สิงโตใจเย็นๆนะมันลื่นนะ ผมบอกแล้วยังไงก็ระวังนิดนึง ไม่เป็นไรครับสบายๆเราดูอยู่ เพราะว่าแม้แต่น้ำเพียงหยดเดียวมันก็ไม่ได้ สาวดอกเหมยเนี่ยเขาถือหลักกันเลย นะเพราะว่ามันลื่น ขวัญใจมหาชนครับเกียวตีคุณปุ้ยทีมงานคนขับรถนะครับช่วยขยับรถนิดนึงท่านนายกตู่ออกไม่ได้ ฮะตู่มังกรเขียวครับ อยู่มุมไหนไม่รู้ดู ท่านเดินทางมาหลายจังหวัดหลายประเทศแล้วฝีมือเรารู้อยู่ ผ่านอุปสรรคมามากมายครับ ขอบคุณครับขอบคุณทานข้าวก่อนนะยา นี่นะฮะสวยงามแม่ เป็นคณะแรกครับวันนี้ เราก็ช่วยกันครับหลายหลายคนหลายหลายท่านพิธีกรสันบางสแก และคุณมาดูนวัดมะเกลือ ก็เป็นพิธีกรร่วมกันครับหลายหลายงาน ช่วงนี้จะเดินสายกันตลอดครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย ใจเย็นๆลูก สวยงามตามท้องเรื่องสิทธิเทวะโอ้โหตบมือสุดยอด ขอบคุณ เฮงเชียร์ธนบุรีครับ เศรษฐีใหม่เศรษฐีใหม่ แม่งยุให้กูถอยหกล้อจนได้อะ <laughs> ขอบพระคุณครับสิทธิเทวธรรมพักก่อน ออกจากบ้านเลยเมียไล่ ใช้เงินผิดประเภท ขอบคุณเรือทองอินเตอร์ครับช่วงนี้ แลทางด้านกระแสไฟนำมาช่วยกันเลย ขอบคุณงานไลฟ์สดครับ ศิลปินแต่ละคณะเดินทางมาช่วยกันได้เต็มที่ โอ้โห อันนี้น่ากลัว เวลาฟาดมาแบบนี้ครับไม่ธรรมดาแล้ว ขอบคุณเสียงตะเบอร์ใครตะเบอร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง น้ำปูตบหรือยัง รางวัลที่หนึ่งรออยู่ไม่เห็นซื้อหลายใบเลย แม่ค้าหลอกขายหมด ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับขอบคุณปู่ชัย นี่ครับเจ้าภาพ เป็นประธานในการจัดงานวันนี้แม่ชื่นอกชื่นใจ นะ แล้วก็พี่เหล็กดูอยู่บนสวรรค์ครับ เขาบอกขอบคุณสิงโตทุกคณะพี่เอกส่งเลเซอร์มาเมื่อกี้ แล้วก็ขอบพระคุณครับแทนลูกชายด้วย สวยงามวันนี้มาน้ำเงินขาวแบบนี้ครับขอบพระคุณอย่าวิ่งแล้วหกล้ม ชมสิงโต ขอบคุณทุกไลฟ์สดนะฮะวันนี้ ลีลาและท่าทางครับตอนนี้ ร่วมสนุกกันครับวันนี้แม่ เสาดอกเหมยวันนี้หลายคณะด้วยกัน สีสันสวยงามครับมือกลองผู้หญิง แต่โอ๊ตบอกเล่นทุกวันเปียกแม่งทุกวัน มือกลองมือแฉ บอก มันยังไม่ลงตัวไม่เป็นไรขยับไปเรื่อยๆน้องโอ๊ตต้องลงมาคุมเองแล้วล่ะ นี่แหละส่งเมียมาอีกคนโอ๊ตตีกลองตีแฉเองเลยเว้ย สิทธิเทวธรรมแม่ นี่แหละน้องๆศิลปินฝึกกันนะ อนาคตเนี่ย ความสามารถพิเศษ ขอบคุณครับการเช็ดโต๊ะอันนี้คือดีที่สุด เพราะว่าฝนมันลงพรำๆแบบนี้ ช่วยได้ช่วยกันไปครับศิลปินพี่น้องเรา น้าดวงครับมาด้านนี้ครับน้าดวง โอ้โหใจเย็นๆลูกมันเลื่นนะมา ไม่เป็นไรครับแม่ช่วงนี้ ขอบพระคุณครับทิศเทวธรรม วันนี้ ดวงวัดสนมาฝั่งนี้ครับดวงวัดสนเดินตรงมา อ้าว
พี่น็อต เดี๋ยวมีถึงเข้ามา
ขอบพระคุณครับแม่วันนี้
ตั้งเลยอ่ะ
ขอบพระคุณทุกคณะนะ มาร่วมด้วยช่วยกัน
แยกออกไง
ขอบคุณทีมงานลูกหลวงแพรครับนี่คือสไตล์อย่างหนึ่งครับ อาจจะเหนื่อยหน่อยครับต่อไปเช็ดไปไม่เป็นไรครับเพื่อความปลอดภัยของศิลปินนักแสดง เราเข้าใจครับ ทุกคณะมีฝีไม้ลายมืออยู่แล้ว อันนี้มันทำมานิดๆทุกคณะก็อยากทำการแสดง
เจออะไรของไอ้นั่นไอ้
ได้ยินเสียงนี้คุณนึกถึงอาจารย์มาร์กเลยนะ เกี๊ยวบะหมี่ ว่ากระแวะไปได้ครับปากซอย วัดบุคโลครับ ใครไม่ไปถือว่าเชยนะไอ้โนนยังไม่มีลูกนะเว้ยกูบอกซะก่อน บะหมี่พี่น้องเรา สวยงามครับแม่ ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ นี่คือน้ำใจลูกหลวงพ่อแพรครับแม่ โอ้โห นี่ โอ้โหยังกับเสียงในฟิล์มเลยนะ นี่บอกซ้อมมาดีครับช่วงนี้ ศิลปินคนนี้ก็เดินทางไปหลายๆประเทศนะเพื่อฝึกมือฝีมือ แต่ว่าโต๊ะแต่ละโต๊ะมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับกราบเรียน เช็ดตามเลยครับแม่ เย็นครับเซฟนักแสดงไว้ก่อน มันเริ่มลงมันเริ่มระวัง ปึ๊บปึ๊บ ตบมือครับศิษย์เทวธรรม กราบขอบพระคุณครับคุณเด้อ เทวธรรมโอ๊ตคนรักครอบครัว ขอบคุณที่หลวงพ่อแพรด้วยเช็ดโต๊ะ ขอบคุณปู่ไทย โอ้โห เอ้ยคุณบอกแล้ว โดดเร็วกว่าวิ่ง เคยนะต้องดูนะ เวลาจับนาฬิกาต้องดูเลยครับนี่ครับ กราบขอบพระคุณครับผู้ใหญ่หลายๆท่านครับ นี่ครับเขาบอกการฝึกฝนและเดินทางไปหาประสบการณ์ต่างประเทศมันเป็นของดีๆ วันนี้ ทุกคณะเก่งทุกคณะครับ เอาไปขายตัวละ10 บาทไงเนี่ย นี่ครับทีมงานครับ เมื่อกี้ก็ศึกเทวธรรม ผ่านไปครับขอบคุณเรือทองอินเตอร์ครับกับแสงสว่าง ก็นำมาช่วยกันครับวันนี้ สิ่งดีๆครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับวันนี้มาสีแดงขาว ตามศาสตร์ของสิงโตเขาบอกแต่ละสีมันมีความหมายครับ สีไม้ลายมือบอกแล้วไม่ธรรมดาครับวันนี้มา ลีลาทางด้านการแสดง ก็กราบขอบคุณศิลปินครับมากมายครับเดินทางกันมา มาร์คอย่าไปคุยกับมันมาร์คเดี๋ยวแม่งชวนลืมซื้อรถบรรทุกอีก กูเดือดร้อนไปคนนะ ปิกอัพยังไม่หมดเลยแม่งบอกเอารถบรรทุก จะให้กูเปิดรถแห่ให้ได้ อ่ะ โอ้โห
ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะพี่มาขายนะ
ขาย
ถ้ากินตรงนี้ฟรีนะครับถ้าเดินตรงไปเสียตังค์นะครับบอกก่อน
ฮะ เราอยู่ข้างนอก หน้าวัดหน้าวัด
ครับ
เขาบอกไว้แล้วนะเขาประกาศสิทธิ์ไว้แล้ว
ครับผม
ถ้าใครไม่ไปกินแม่งเฉยเฉย
ไม่ไปกินก็ไปกินร้านนี้อร่อย
เอาไม่ได้ดิ เขาบอกกินแล้วออกต่างประเทศหมดเลย
ครับขอบพระคุณอาจารย์มาร์คกามากนะครับ
สวยงามอร่อยของเขาอร่อยจริง อ๋อโชว์สุดท้าย แม่งเปลี่ยน3ชุดแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ช่วงนี้ออเดิร์ฟอยู่บางอินออเดิร์ฟอยู่ เดี๋ยวแม่งดูของจริงเดี๋ยว ดูโชว์เสร็จแล้วปิดรายการคุณนายมึงหาสามใบเผาไว้เลยนะกูบอกให้ เรากำลังชมกับทีมงานกูก็เลยมั่วไปเรื่อยนะ
ทีมงานสมเด็จโตพรหมรังสี
ครับผม
ขอบพระคุณไปยังเจ๊ต้นเชิญกันเองด้วย
มาประจำมาช่วย
เจ๊ต้นด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ก็มาดูแลพิธีให้ ใจเย็นๆครับระวังมันลื่นนะ ไม่ต้องรีบโลกมาดีอยู่แล้ว ของดียังไงก็ดีครับทุกคณะดีหมด ดูเอาเลยวะ โอ้ย อนาคตรุ่งโรจน์ครับไม่ต้องห่วง ช่วงนี้ไม่มีเสียครับงานบุญงานบวชขอให้บอกไปตลอด น้ำใจแม่งดีจริงทีมเนี้ยกูบอกให้ นี่ครับมา กราบขอบพระคุณครับทีมงาน ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพของสิงโต ขอให้ไปกวาดแชมป์ต่างประเทศมาเยอะ
ขอบพระคุณครับ
ๆนี่ฮะ ไอ้จ้า เดี๋ยวยังมีมังกร
โอ้ย
สแตมฟอร์ดไทยแลนด์กังตัก
โอ้โห
แล้วก็ทีมงานลูกศิษย์เทพบุรี
โอ้โหลูกศิษย์ นำโดยทีมเรือคุณหา
มาจาก
พี่เกียวหน่อยครับ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
พี่เกียวก่อนนะ จับไป เฮ้ย
โอ้โห
สวยงามครับบนแป้นดอกเหมย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ นี่แหละขอบคุณเรือทองอินเตอร์แสงสว่าง
ครับผม อาจารย์ปู
เมาแล้ว
ไม่ได้เมาเมาน้ำเปล่า
ไอ้สำราญแล้ว แหม โอ้โห นี่ฮะ มือกลองเก่าไม่ได้ ถ้ามันตีได้มันโซโล่ได้นะ โอ้โหลูกน้องหลังเลี้ยง หลังเลี้ยงวัดหนังแท้ๆ อันนี้พี่เอ๋ผมแล้วนะ พี่เอ๋ ไอ้รักไอ้เลี้ยงมันเป็นหลาน พ่อมันก็พี่เรา นี่ คนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมนายเขาทำตัวเล็กจังแต่เฉพาะ พ่อมันหลานเราพี่น้องเราอยู่ตรงนี้ครับครอบครัวมากินข้าววัดหนังเนี่ย นี่ครับตอนนี้ลูกค้าแล้วก็สั่งขายเลย
ยินดีต้อนรับอีกหนึ่งคณะ
ใช้อะไรนะ เข้ามา
ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ
ยังไม่ถึงคิวจ้ะ อ๋อ จ้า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 ไอ้บ้า
อ๋อ จี กง
ไอ้บ้า
ไอ้บ้านมังกรบ้าจีกง
ไอ้บ้าน้องรักผม ไอ้นั่น1,000,000%
เรามาชมกันต่อครับ ผมเป็นผู้ดีของวัดหนัง
ถูกต้อง เรื่อยๆครับมีงานก็หยุดกันไปนะ
ครับผม
อย่างงานช่วยงานหางานอะไรก็ราคา เราไม่เกี่ยงอยู่แล้ว
บอก
นะ
ครับผมต้องร่วมด้วยช่วยกัน
เขาก็ได้ผู้ใหญ่สนับสนุน
ครับ
ผู้ใหญ่ของเขาเราก็รู้จักกันดี
คุณคิดเลย
นี่ฮะเสียนักเยาวราช
ครับผม
นี่ฮะหัวจิตหัวใจของเราก็ทำให้เด็กนั้นมีงานทำอยากให้เด็กบ้านเราได้
น้อย
ขอบพระคุณครับทีมงานวัดหลวงพ่อแพรทุกคนเลยนะ
นะฮะ
วันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อย
อ๋อเหนื่อยอยู่แล้วครับไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยทั้งวันครับ
แต่ขณะนี้คนนี้ ต้องประดมคุยไปไหนแล้ว
เดินอยู่แถวนี้นะ
เอาอยู่แถวนี้ ผมไม่ได้เลย ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ผมห่วงหัวหน้าเอ็กซ์ผมอย่างเดียว
กูห่วงพ่อนาคเลยพ่อนาคเนี่ยพ่อนาคกินบ้างหรือยัง ไปกินข้าวก่อน
ไม่ได้เพราะหน้าพรุ่งนี้ต้อง เข้าพระโบสถ
ไปกินข้าวก่อน
ต้องทานอาหารให้อิ่ม
ได้ ขอบคุณชุดสวยๆจากพ่อนาคเนี่ยคุณต้น
คุณต้นเหรออ๋อคุณต้นคนกันเอง
เจ๊ต้น
เจ๊ต้นหลังจาก
ขอบพระคุณด้วย อะไรล่ะขอบพระคุณขอบพระคุณ ครับผมขอบพระคุณเจ๊ต้นเป็นประธานชุดหมวกด้วย
ขอบคุณอย่างสูง
ฮะ
ขอให้บุญกุศลอันนี้ส่งผลให้เจ๊ต้น
ขอให้ได้ผัวหล่อ
ขอให้เร็ว
เฮ้ยผัวหล่อ
ๆอ่ะ
ผัวหล่อ
หัวหล่อ
ไม่บอกผัวเร็วๆเดี๋ยวชุดประกวด
ขอให้หัวเร็วๆขอให้เร็ว
มึงทำให้เกมไม่ได้แทงที่คอซะหรอก
ๆขอให้เจ๊ต้นเร็วๆโอ้โห เป็นไง ปรบมือ
แม่งซ้อม2 ชั่วโมง
โอ้โห
ซ้อม2 ชั่วโมงแม่งเอาอยู่เว้ย
เพชรหลวงปู่เอี่ยมวัดหนาม
โอ้โห นี่นะ จับคู่กันมา2 ชั่วโมงเนี่ย รองเท้าหล่นไม่เป็นไร
ไปแล้ว
วันนี้มาดีแล้วฝากไว้ด้วย เพชรหลวงปู่เอี่ยมวัดหนาม
วันนี้ทีมงานเลยฮะ
ขอบคุณครับตบมือ